นะครับเพื่อนเราก็จะเอา ปั๊มติ๊กนะครับ ใส่เข้าไปในถังน้ำมันนะครับ เลยใส่เข้าไป นี่มันจะลงยากนิดนึงนะครับ ดันเข้าไป ครับเพื่อนครับวิธีการใส่ ซีลตัวนี้นะครับ O-ring ตัวนี้นะครับ กับปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับ มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงบ่า ตรงนี้นะครับ บ่าตรงนี้มันไม่เป็น slope นะครับ มันจะทำให้ใส่ O-ring ใส่ตัวนี้ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะทำตัวนี้ให้มัน slope นะครับเพื่อเวลาใส่มันจะได้ใส่ง่ายๆนะครับผม นี่ครับ บ่าตรงนี้ครับ นะครับ บ่าตรงนี้มันไม่ slope นะครับ เวลาอัดเข้าไปแล้วมันจะไปขำลูกขำ O-ring อยู่นะครับ นะครับ เวลาเราเอาลงไปแล้วมันจะติด O-ring นะครับ เราต้องทำบ่าตัวนี้ให้มัน slope สักหน่อยนะครับเนี่ยครับ นะครับเดี๋ยวเราเอาตะไบ เจียบ่าตัวนี้ให้มัน slope นิดหนึ่งนะครับ จะได้ใส่ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ นี่เลย เจียตัวนี้ออกนิดนึงนะครับ ทำให้มัน slope หน่อย ถ้ามันไม่ slope แล้วมันจะเข้าไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้มันทำมา แบบว่าใส่ยากนิดนึงนะครับ เราต้องแก้ไขแบบนี้นะครับ นะครับ นะตะไบให้มัน slope นิดนึง ใส่ไม่เข้านะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเวลาที่จะใส่เข้าไปในถัง นะครับเพื่อนเราก็จะทำ ขัดตรงนี้นะครับ ให้มัน slope หน่อยนะครับ มันเข้าไม่ได้นะครับผม เวลานั้นมันจะติด O-ring นะครับ O-ring มันเบียดอยู่มันจะเข้าไม่ได้นะครับเราจะทำให้มัน slope หน่อย ใช้วิธีนี้เอานะครับ โอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็จะใส่เลยครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่จระบีสักหน่อยนะครับ นี่เลย รุ่นนี้มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับผม นะครับ ทำมาให้เราใส่ยาก <laughs> ตอนนี้เราเจีย slope เจียปลายขอบตรงนี้ให้ slope ตรงนี้แล้วนะครับ เจีย slope นะครับ ถ้าไม่เจีย slope มันจะเข้านี่ครับ O-ring ไม่ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวใส่ไปเลย มันตะแคงซะหน่อย หาเหลี่ยม เดี๋ยวเราจะกดลงไปนะครับ โอเค โหเข้าง่ายมากเลยนะครับ อันนี้นะครับวิธีนี้นะครับเข้าง่ายเลยนะครับ ก็คือเราต้องเจียให้มัน slope นะครับผม มันถึงจะเข้าได้นะครับ ถ้าไม่เจีย slope นะครับมันจะไปยันO-ring ไว้นะครับ ขอบมันจะไปยัน O-ring นะครับ มันจะทำให้ ไม่เข้านะครับ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ปกติตัว ปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับมันจะ เข้า ยากอยู่นะครับถ้าเราทำวิธีนี้มันก็จะง่ายนะครับ น็อตตัวนี้จะไม่ค่อยดี ต้องใช้ตัวนี้ขันก็ได้ นะครับ นี่ครับ น้ำปั่นโอเคอันนี้เข้าแล้วนะครับเพื่อนโอ้โห เข้าง่ายเลยนะครับเราทำวิธีนี้นะครับ ใช้นะครับถ้าเราไม่เจียขอบนะครับ มันจะเข้ายากมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผม